สวัสดีครับ โอเคในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวตัววาล์วตัวนี้กันนะครับ เรียกว่าเป็น proportional valve นะครับ ก็คือเป็นวาล์วที่เราใช้เปิดปิดนะครับ พวกของไหลหรือว่าแก๊สอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคงเคยเห็นตัว globe valve กันไปแล้วเนาะ ตัว globe valve เนี่ยก็คือคอนเซปต์มันเห็นไหมครับว่ามันจะมีลิ้นนะครับที่เราสามารถที่จะ ขันเหมือนขันตะกูอัดมันลงมานะครับ เพื่อที่จะให้มันปิดเห็นไหมครับ ซึ่ง ปกติ globe valve เนี่ยเราจะใช้ลักษณะเป็นการปรับที่ค่อนข้างละเอียดหน่อย หมายความว่ามันจะกว่ามันจะปิดสุดกว่ามันจะเปิดสุดอะไรอย่างนี้นะครับ เราใช้ลักษณะของการหรี่นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นแบบ toggle valve หรือว่า manual valve อย่างนี้นะครับ ก็คือปิดเปิดเลยนั่นเองนะครับ ถ้าพอมาเป็นไฟฟ้าก็จะกลายเป็น solenoid valve นะครับ แต่ว่าวาล์วอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเราเรียก proportional valve นะครับ มันเป็นวาล์วที่ขับเคลื่อนนะครับ ตัวก้านปิดปิดของมันตัวนี้นะครับ ด้วยตัวมอเตอร์ที่อยู่ข้างในมันนะครับ บางครั้งเราก็เรียกว่าเป็น motorized valve นะครับ บางครั้งเราก็เรียกว่า servo valve บางครั้งเราก็เรียกว่า proportional valve นะครับ แต่หลักการคอนเซปต์นะครับ มันจะใช้ลักษณะของอตัวสัญญาณอนาล็อกนะครับ เข้าไป ควบคุมนะครับ การเปิดปิดหรือว่าปริมาณในการเปิดปิดเป็นลักษณะของตัวเปอร์เซ็นต์ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ ในที่นี้วาล์วตัวนี้นะครับ ตัว port size มันเป็น สี่ทับสามทับสี่นะครับ แล้วก็รับตัวสัญญาณ control เป็นอนาล็อก เป็นในรูปแบบของกระแสนะครับ สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Signal Generator นะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการ เปิดนะครับ ดูนะครับตัววาล์วกันนิดหนึ่งนะครับ เปิดวาล์วนะครับ โดยการใช้อนาล็อกนะครับ หมุนขึ้นไปที่ประมาณไหมครับ พอเริ่มเป็น สี่ นะครับ อ่าไล่รันไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ อ่า นะครับ ดูโฟกัสนะครับ อาจจะเห็นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าข้างหลังมันเป็นตัวสีดำด้วยนะ อ่า จะเอียงมุมนิดนึง เห็นไหมครับ อ่า นะครับ อ่า เราเปิดขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ ตัววาล์วมันก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิแอมละนะครับ อ่า ถ้าผมลดปิดลงมานะครับ อ่า รวดเร็วเลย เห็นไหมครับ มันก็จะปิดวาล์วไปด้วยนั่นเองนะครับ นี่ก็คือวาล์ว อ่า ตัวที่เป็นลักษณะของตัว สี่ ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ ผ่าน Signal Generator ของเราออกไปนั่นเองนะครับ ก็แทนที่เราจะหมุนด้วยเจ้า globe valve นะครับ เราก็ใช้ลักษณะการหรี่ได้เหมือนกัน แต่การหรี่มากหรี่น้อยเนี่ย เราก็ใช้สัญญาณอนาล็อกนะครับ ออกไปควบคุมตัววาล์วนั่นเองนะครับ ซึ่ง ใน พี แอล ซี นะครับใน พี แอล ซี ก็มีตัวสัญญาณ Analog Output ที่เป็นรูปแบบของกระแส ศูนย์ ยี่สิบ มิลลิแอมป์มาควบคุมเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ผมจะ สาธิตนะครับ ต่อวาล์วตัวนี้เข้ากับตัว พี แอล ซี นะครับในตัว กระแสนะครับ สี่ยี่สิบ มิลลิแอมป์แล้วเดี๋ยว เรามาดูการต่อรูปแบบของสัญญาณสายสัญญาณกันนะครับ โอเค ในส่วนของการ wiring สายนะครับ ตัวนี้เราใช้ตัว พี แอล ซี นะครับ เอช เจ็ด หนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสอง หนึ่งห้า ซี นะครับ ซึ่ง หนึ่งสองหนึ่งห้า ซี เนี่ย มันจะมีตัว Analog ด้วยนะครับ เป็น Analog Output นะครับ ในรูปแบบของกระแสนะครับ Q เอ คิว ศูนย์ เอ คิว หนึ่ง ตรงนี้ นะครับ ส่วน Analog Input เป็นแรงดันนะครับสอง Channel ด้วยเหมือนกันนะครับ เราก็ต่อ M สอง เอ็ม ตัวนี้นะครับ จริงๆ สอง เอ็ม เนี่ยมันเป็น Common ศูนย์โวลต์นะครับ ก็มันต่อ ศูนย์โวลต์กับ Power Supply ของตัว พี แอล ซี อยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็ตัว Analog ที่เราใช้เป็น Channel ที่ ศูนย์ นะครับ เอ คิว ศูนย์ ก็ต่อออกไปนะครับ สายสีแดงข้างล่างนี้ แล้วก็อีกสายอีก สอง เส้นนะครับ ผมจ้ำยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ จากชุดฝึกตรงนี้ไปให้เราเห็นชัดๆกันเรื่อง Wiring นะ ก็สามารถที่จะต่อสายออกมาที่ตัว terminal ตัวนี้นะครับ ที่ตัว terminal ตัวนี้ ตัวนี้นะครับก็คือ เอ คิว ศูนย์ นะครับ สีแดงนะครับ เอ คิว ศูนย์ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะต่อเข้าอนาล็อกตรงไปเลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยผมต่อ เอ คิว ศูนย์ ครับ ผ่านตัวมิเตอร์นะครับ ผ่านมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพของกระแสด้วยนะครับ ว่ามันขับออกมาจาก พี แอล ซี เท่าไหร่นะครับ ก็ผ่านสายสีแดงนะครับ ออกมาที่สายสีดำนะครับ ปรับย่านโวลต์เป็น สองร้อย อ่า เป็น ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ นะครับ ออกสายสีดำแล้วถึงจะออกกระแสมาที่สายสีเขียวตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัวสัญญาณที่เอาไปควบคุมตัววาล์วนะครับ ส่วน ไฟเลี้ยงนะครับ เป็น สีแดงกับสีดำนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์กับ ศูนย์ โวลต์นั่นเอง นะครับ ก็ คราวนี้เราจะทำการ control จากตัว พี แอล ซี กัน นะครับ ในส่วนของตัว พี แอล ซี ก็ต่อไว้กับตัว เอช เอ็ม ไอ นะครับ ตัว สี่ร้อย นะครับ Basic นะครับ ก็ติดต่อผ่านสายสายแลนนะครับ เข้าไปที่ Profinet นะครับ ก็ มาดูตัว ซอฟต์แวร์กันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัว พี แอล ซี อีกนิดหน่อยนะครับ ให้พอเห็นภาพนะครับ ก็คือ Analog นะครับที่ ออกไปยังตัว ตัว Analog Output นะครับ ในที่นี้มันจะเป็นตัว คิว ดับเบิลยู หกสี่ นะครับ เป็น คิว ดับเบิลยู หกสี่ ซึ่งเราจะทำการ scaling นะครับ ค่าจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ เป็น ศูนย์ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ ซึ่งค่าตรงนี้ก็คือค่าของตัว Analog นั่นเองนะครับ Analog ของตัว Siemens จะเป็น ขนาดที่เป็น หกสิบสี่ อ่า เป็น สามสิบสอง บิตนะครับ อ่าโทษนะครับ เป็น สิบหก บิตเนาะ สิบหก บิต แต่ว่าช่วงที่เขาจะให้ใช้ก็คือช่วงที่เป็น ศูนย์ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ เกินกว่านั้นก็จะเป็นช่วง อ่า over range นะครับ กับ under range นะครับ แล้วก็ overflow กับ underflow นะครับ ดังนั้นสเกลที่เราทำก็คืออยู่ในช่วง ศูนย์ ถึง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด นะครับ โอเค พอเราได้มานะครับ ค่าที่เข้ามานะครับ ที่เราจะปรับสเกลนะครับ ก็คือ อ่า ตัวแท็กที่อ้างอิง เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ นะครับ ซึ่งเราทำปุ่มขึ้นมา สอง ปุ่มครับ เพื่อที่จะกดจากหน้าทัชสกรีนนะครับ แล้วก็ให้มันบวกนะครับ บวกค่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ลบค่า เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์ ด้วยนะครับ ก็คือปุ่ม up กับปุ่ม down นั่นเอง นะครับ โดยการกด up down นี่ผมทำง่ายๆขึ้นมานะครับ ก็คืออาศัย จังหวะของ clock นะครับ ที่สร้างด้วย timer ขึ้นมาจากด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะให้มันค่อยๆเพิ่มค่อยๆลดค่าได้ ช้าเร็วขึ้นอยู่กับค่าของ timer นั่นเองนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นตัว ค่าก็จะถูกแปลงนะครับ จากค่า ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย นะครับ ออกไปเป็น ศูนย์ ถึง สอง เจ็ด หก สี่ แปด ให้เราโดยอัตโนมัติ นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวไปดูตัว device config ของเรานะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว analog ใช่ไหม นะครับ
ครับ Config
ตัว config
อยู่ใน ตัว main ตัว main double click นิดนึงครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Property มันต้อง off
อ๋อนี่นี่นี่อยู่
อ่าอยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง อ่า ตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัว Analog Output อ่า
ครับ
Channel ที่ศูนย์
ศูนย์
อ่า นะครับ Channel ที่ศูนย์ ตัวนี้มันออนไลน์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดขึ้นไป
ครับ
Channel ที่ศูนย์นะครับ แล้วก็มันจะให้เราเห็นตัว อ่า config มันไหม
ให้เห็นแต่แก้ไม่ได้ นี่ครับ
อ่า ตัวนี้ก็คือเราตั้งค่าจากศูนย์เลยใช่ไหม
ครับ
ศูนย์มิลลิแอมเลยนะ จริงๆมันตั้งได้เป็นสี่ในค่าเริ่มต้นมันใช่ไหม
ครับ
ว่าจะให้มันออกเป็นศูนย์ ยี่สิบ หรือสี่ ยี่สิบมิลลิแอมนะครับ ก็นี่ครับ แล้วก็มีตัว Channel ที่เราเห็นนะครับ คิว ดับเบิลยู หกสิบสี่ นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ Hardware Config ของมันนะ อ่ะพอคร่าวๆนะครับ
ครับ
ดังนั้นพอเราทำตัว Hardware Config เรียบร้อยนะครับ ก็ดาวน์โหลดลงไปใน touchscreen กับ พี แอล ซี เรียบร้อยแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตัว โอ บี วัน แล้วกันเนาะ อ่า ตอนนี้ค่าที่เข้ามามันเป็นศูนย์อยู่นะครับ จาก touch screen นะ อ่า เดี๋ยวเราลองมากดที่ touch screen ดูนะครับ ปุ่มนี้ก็คือปุ่ม up นะครับ ปุ่ม up แล้วก็ปุ่ม down นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นค่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่เป็นศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะครับ แล้วจะทำสเกลออกเป็นสี่ยี่สิบนะครับ อ่า เดี๋ยวผม up กด up นะครับ ปื๊ดนะครับ อ่า อ่า ห้าสิบหก ตอนนี้นะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวลอง down อีกทีนึงไหมอ่า ลองดูในนี้นะ อ่า ผมกด down นะครับ อ่า ไหมครับ มันก็จะลงเรื่อยๆนะครับ สังเกตดูสัญญาณทางฝั่ง output ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ output ของเรามันก็ maximum ก็จะเป็น สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สอง สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสี่สิบแปด นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือค่า max แล้วเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัววาล์วนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเราดูกระแสนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะออกมาที่ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ หรือว่า สิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดเก้าเก้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อ่าเดี๋ยวผมลองกดลดดูนะครับ เห็นไหมครับ ค่ากระแสก็จะลดลงมาด้วยนะครับ สิบสอง สิบ สิบ นะครับ เก้า แปด เจ็ด อ่า ตามรูปแบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้เราตั้งไว้ที่ ศูนย์ ยี่สิบ มิลลิแอมป์เลยนะ อ่า แต่วาล์วเราจะเป็น สี่ยี่สิบ นะ ตามสเปคนะครับ ก็มันอาจจะ อ่า เริ่มทำงานตอนที่มันมากกว่า สี่ มิลลิแอมป์นะครับ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวมาดูตรงวาล์วนิดนึง อ่า โอเค ตอนนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ อ่า ผมกด down ลงมา ไหมครับ ค่อยๆปิดไปแล้ว อ่า นะครับ อ่า กระแสเราก็จะลดลงด้วยนะครับ อ่า กด up นะครับ มอเตอร์มันก็จะมีเสียงดังหน่อยนึงนะครับ ตืดตืดไปเรื่อยๆนะครับ อ่า วาล์วค่อยๆเปิดเนาะ โอเค ก็ชัดนะครับ ถึงหลักการทำงานของตัว proportional valve นะครับ ซึ่ง อ่า พอมันมาเป็นในรูปแบบของวาล์วที่มันสามารถหรี่ได้ อย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่แค่ on off valve อย่างเดียวนะครับ มันสามารถที่จะทำการหรี่ได้เหมือนกับเราหรี่เลยนะครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะควบคุมให้ระบบของเราเนี่ยมีความ อ่า เรียกว่าแม่นยำมากขึ้นนะครับ มันจะไม่แกว่งนะครับ เพราะเราสามารถที่จะเปิดแบบเลี้ยงได้หรี่ๆเหมือนกับพวก อ่า แก๊ส burner อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าทำเกี่ยวกับพวก อ่า flow การอัตราการไหลของของ liquid นะครับ หรือว่าพวก pressure อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้พวก prop valve ไปทำพวก release valve กด pressure รักษา pressure ตอนเนี้ยที่ใช้กันในอุตสาหกรรมก็จะใช้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวชุดนี้เนี่ยผมตอนนี้ก็คือมีหลายตัวเลยนะครับ เดี๋ยวมีตัวเซนเซอร์ มี flow sensor มี pressure sensor เดี๋ยวจะมารีวิวกัน ให้ให้พวกเราได้เห็นหลักการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้เราเองก็กำลังที่จะทำหลักสูตรนะครับ อีกหนึ่งหลักสูตรนะครับ ซึ่งก็น่าจะต้องใช้เวลาในการทดลองกันอยู่พอสมควรนะครับ ก็จากหน้างานที่เราได้ไปทดลองทำมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเอามาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้อยู่ในชุดฝึกอีกทีนึงนะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวคงจะต้องจบการบรรยายไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝาก กดติดตามนะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็ ฝาก ผลงานของตัว ร้อยแปด Engineering เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบการบรรยายไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ